สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับภัยธรรมชาติเหตุแผ่นดินไหวนะครับผมแสดงความเสียใจกับผู้ครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับผมขอให้คุณพระคุ้มครองนะฮะทุกคนปลอดภัยแคล้วคลาดจาก เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาพาดูวิธีปลูกกล้วยไม้รองเท้านารี นะครับผม รองเท้านารีของเราก็จะมีวันนี้ที่มาก็จะมีรองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผมรองเท้านารีหนวดพราหมณ์นะครับผมรองเท้านารี เหลืองตรังรองเท้านารีขาว สตูลนะครับผมแล้วก็รองเท้านารีเกรยี่นะ วันนี้ผมจะพามาปลูกรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับผมกับรองเท้านารีขาวสตูลนะขาวสตูลครับผมวัสดุปลูกของผมก็จะมีง่ายๆเลยนะครับผมก็จะมีกรรไกรตัดกิ่ง นะครับแทนแล้วก็กรรไกรตัดราก กระถางพลาสติกวันนี้เลือกใช้กระถางพลาสติกขนาดนะครับผมขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นขนาด6นิ้วนะครับผมอันนี้จะเป็นขนาด เล็กหน่อยเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใหญ่มากนะครับผมอันนี้กี่นิ้วผมจำไม่ได้นะฮะแล้วก็จะเป็น ตัววัสดุปลูก เครื่องปลูกก็จะมีข้างล่างดังนี้เลยนะครับผมเครื่องปลูกครับผม เครื่องปลูกก็จะมีกาบมะพร้าวนะครับผมกาบมะพร้าวสับตัวนี้ผมจะแช่ค้างคืนไว้ก่อนคืนนะครับผมเพื่อให้น้ำตัวส้มๆเขาออกนะครับผมดินตัวนี้ผมปรุงมาแล้วนะครับผมเป็นดินปลูกต้นไม้ผสมทรายด้วยนะครับผมเพราะว่ารองเท้านารีที่เอามาปลูกเนี่ยเป็นไม้ที่ได้มาจากภาคใต้บนเกาะนะครับผมสภาพภูมิอากาศเก่าเขาก็จะมีทรายนะครับผมที่ผสมด้วยแล้วก็จะเข้าฤดูฝนแล้วผมก็จะใช้ตัวถ่านหุงต้มตัวนี้ครับผมเขาจะมีธาตุอาหารธาตุเหล็กต่างๆที่กล้วยไม้ทำให้กล้วยไม้รากเดินเร็วเจริญเติบโตและที่สำคัญนะครับผมเขาจะช่วยดูดความชื้นในหน้าฝนนี้ถ่านหินก็จะทุบเป็นก้อนเล็กๆหน่อยนิดนึงอันนี้ถ่านหุงต้มธรรมดานะครับผมถ้าใครอยากจะใส่เพิ่มเป็นพวกอิฐมอนทุบอะไรต่างๆก็ได้เช่นกันแต่วันนี้ผมมีเท่านี้ผมก็ใส่ตามนี้เลยรองเท้านารีตัวนี้นะครับผมเป็นรองเท้านารีขาวเหลืองกระบี่เหลืองกระบี่นะครับผมอันนี้เหลืองตรัง วันนี้ผมปลูกเหลืองตรังนะครับผมเหลืองตรังกับขาวสตูลนะครับผมกำลังแทงช่อดอกเลยเห็นไหม เราปลูกก็จะเป็นลักษณะนี้เลยใส่กระถางเล็กกลางใหญ่นะครับผมแล้วแต่ใครมีแต่ได้นะครับผมอันนี้กระถางพลาสติกเลยอันนี้ขนาดเล็กจิ๋วสุดเลย นะครับ เล็กจิ๋วสุดเลยตัวนี้ก็จะขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ปลูกใส่กระถางละต้น2ต้นถ้าอยากให้เป็นกอนะครับผมก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็ได้เป็นกอเลย นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นกอไปแต่งานกอจะหายากหน่อย อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นกอ เวลาเขาออกดอกมันก็จะเป็นช่อขึ้นมาเยอะๆสวยนะครับผมอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับผมอันนี้ก็รองเท้านารีหนวดพราหมณ์นะครับผม อันนี้รองเท้านารี เหลืองกระบี่นะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเครื่องปลูกอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นไปขาดไม่ได้เลยของเราก็คือ รองเท้านารีนะครับผมรองเท้านารีตัวนี้เป็นรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับผมได้มาจากภาคใต้ของเราเนาะเริ่มแรกเลยผมจะปลูกนะครับผมกระถางเล็ก นะครับผมปลูกกระถางเล็กให้ดูก่อน เอากระถางมาแบบนี้เลยนะครับผม ก็ ใส่นะครับผม มะพร้าวสับ ใส่ลงไปรองนะครับผมแล้วก็เครื่องปลูกพวกดินทรายพวกนี้แล้วก็จะผสมกันนิดนึง เขย่าเขย่าหรือใครจะคลุกรวมกันก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยแต่ละคน เสร็จแล้วปุ๊บผมก็เอารองเท้านารีตัวนี้ขึ้นมาเลย เลือกต้นที่ เราต้องการอยากจะได้ เป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับผม มี2ยอด ผมก็จะเล็มรากกลับออกมานะครับ ก็จะเอากรรไกรตัดรากเก่าเขาออก เพราะว่า พอรากเก่าเขาออกแล้วเขาจะได้เดินรากใหม่ก็จะได้เดินเร็วนิดนึงนะครับผม ก็เล็มๆออก ได้เลย นะครับ ต้องเล็มๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้แตกยอดใหม่เร็วๆด้วยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ลงเครื่องปลูกตรงนี้เลยง่ายๆนะครับผมวิธีปลูกกล้วยไม้นะครับผมรองเท้านารี นะครับผม เวลาปลูกนะครับผมก็อย่าเอาลงไปจนให้มันจมโคลนนะฮะเพราะว่ารองเท้านารีพวกนี้เขาอยู่ตามโขดหินนะครับผมอยู่บนเกาะเนาะ เขาก็จะ ไม่ได้แบบจมดินลงไป ถ้าจมดินมากเดี๋ยวรากมันจะเน่านะครับผม แล้วก็ผมก็จะเอากาบมะพร้าวนะครับผมมาโปะ โปะโปะ แต่ก็ยังให้รากมันอยู่ข้างบนอยู่นิดนึงนะครับผมไม่ได้แบบ ให้เอาแบบลงไปจมทั้งหมดเลย เพราะว่าให้เขาได้กินอากาศหน่อยนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็กด นิดนึงเพื่อให้เขายึดตัวนิดนึงครับ กดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกนี้เขาเอามาเสร็จเขาก็อาจจะมีใบหักมาบ้างเพราะเขาเป็นไม้ป่ามานะครับผมก็จะเป็นสภาพแบบนี้มาบ้าง แต่สักพักหนึ่งเรารดน้ำสักวันสองวัน หรือบางตัวก็จะเป็นอาทิตย์เลยเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมานะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาถ่าน หุงต้มเลือกเอามาทุบๆหน่อยเอามาโปะสัก2-3ชิ้นให้เขาดูดความชื้นหน่อยครับ เพราะช่วงนี้เดี๋ยวก็จะเข้าฤดูฝนแล้ว <coughs> นี่ครับ หรือใครใช้เปลือกสนโปะก็ได้เช่นกัน ได้แล้วครับผมหนึ่งต้นแบบนี้เอาวางไว้เลย รองเท้านารีพวกนี้นะครับผมแรก ๆที่เราปลูกนะ ก็เอาเขาไว้ในร่มรำไรหน่อยนะครับผมเพราะว่า ให้เขาฟื้นตัวก่อน ถ้าเขาไปโดนแดดปุ๊บเลยแรงๆเลยเงี้ยกว่าเขาจะฟื้นตัวเขาก็ตายก่อนพอดีเนาะอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับผม รองเท้านารีพวกนี้เป็นรองเท้านารีที่เราได้มาจากภาคใต้จังหวัดกระบี่นะครับผมจังหวัดสตูลนะครับผมเป็นรองเท้านารีชนิดต่างๆนะครับผมแต่อันนี้เป็นรองเท้านารีที่เราได้มาจากพม่านะตัวนี้เนี่ยรองเท้านารีหนวดพราหมณ์ นะครับผมหนวดพราหมณ์ดอกสวย ได้ต้นใหญ่พอสมควรนะครับผม ผมปลูกให้ดูอีกกระถางหนึ่งต่อไปปลูกกระถางใหญ่เลยเดี๋ยวจะปลูกงานกอให้ดูนะครับผม ทำกรรมพระวิธีสวยครับผมรองเท้านารีปลูกรองเท้านารีเสร็จลูกๆดูลูกๆผมมานอนรอแต่ละคนเขาร้อนครับ ร้อนสักพักหนึ่งก็จะเอาน้ำแข็งให้เขากินกันแล้วเพราะว่ากลัวน้องหมาเป็น heat stroke กัน <coughs> ไม่กล้าออกไปไหนค่ะเห็นข่าว เกิด แผ่นดินไหวเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับบ้านเราหรือเปล่าภาคอีสานมันอยู่บนภูเขาก็จริงแต่ ทุกวันนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยผมก็กลัวว่า <laughs> จะไปตายที่อื่นแล้วลูกๆจะลำบาก ไม่กล้าไปไหนเลยค่ะ เครื่องปลูกใส่เหมือนเดิม นะครับรองเท้านารีตรงนี้เรามีจัดจำหน่ายทั้งหมดนะครับผมเรามีจัดจำหน่ายนะรองเท้านารี เหลืองตรังนะครับผมเหลืองตรังเราก็มีจัดจำหน่ายเป็นเดี๋ยวผมจะจัดชุดให้ดูเดี๋ยวผมปลูกต้นนี้ให้ดูก่อน ชุดนี้ผมจะปลูกเป็นกอมันจะมีงานกอมานะครับผม เซตนี้ก็จะเป็นงานกอ เดี๋ยวจะเลือกกอสวยๆนี่ก็ได้ กอแบบนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานกอมาที่เขาเกาะกันมาอยู่แล้วซึ่งเป็นงานกอจะหายากกอนี้จะมี1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 ยอดเนาะ เดี๋ยวเอาลงกระถางก่อน นะครับ เล็มรากนิดนึงเพื่อให้รากใหม่เขาได้เดินด้วยเพราะว่าถ้าบางทีเราไม่เล็มรากเลยอะ รากใหม่ก็จะเดินลำบากก็จะ ออกมาลำบากเราก็จะเล็มออกนิดนึงแต่ไม่ใช่ไปตัดจนห้วนนะฮะจนเขาไม่สามารถหาอาหารเลี้ยงตัวเองได้นั่นก็เหมือนกันถูกผิดยังไงบอกรบกวนบอกได้นะครับผมวิธีปลูกนะแต่ตัวผมเองผมก็จะปลูกแบบนี้นะครับผม เอาไว้ใน ร่มรำไรก่อนนะครับผมกล้วยไม้พวกนี้นะ เขาจะชอบ นี่ก่อนให้รากเขาเดินก่อนแต่ไม้พวกนี้มันทนแดดครับเพราะว่าเข้ามาจากป่าร้อนเมืองไทย กดเขานิดนึงสักพักนึงพอเขาฟื้นตัวเขาก็จะใบผลิฟูขึ้นมาสวยแล้วครับ นี่ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่านหินโปะไปหน่อย เพราะเดี๋ยวอากาศชื้นบางทีชื้นมากนะครับผมเราไม่ใส่ถ่านลงไปอย่างเงี้ยไอ้ถ่านหุงต้มเนี่ย มันไม่ดูดความชื้นสุดท้ายมันก็เป็นเชื้อราและเน่าตายครับ อันนี้ใครมีสูตรไหนก็แชร์กันได้นะครับผมถูกผิดบอกได้นะ ตัวผมเองผมก็จะหา วัสดุปลูกเครื่องปลูกที่แบบหาได้ตามบ้านนะครับผมไม่ได้แบบ ลำบากต้อง กระเสือกกระสนถึงกับไปซื้ออะไรที่สิ่งที่ไม่มีเนาะอันนี้ผมก็พูดตามตันนะผมเพราะว่าผมอยู่แบบบ้านๆนะครับ นี่เลยได้อีกหนึ่งกระถางนะครับผม แบบนี้ มาโชว์ให้ดูรองเท้านารีตอนนี้กำลังออกดอกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกกันเต็มเลยนะฮะเห็นไหมฮะช่อดอก อันนี้รองเท้านารี เหลืองตรังเหลืองตรังนะฮะกำลังออกดอกแล้วก็ รองเท้านารีเกรยี่ก็กำลังออกดอกแล้วก็จะมีรองเท้านารีขาวพังงาไหมผมจำไม่ได้น่าจะเป็นขาวพังงาที่ได้มาล่าสุดที่หายากๆนะ <coughs> ส่วนการรดน้ำนะครับผมอากาศร้อนช่วงนี้ก็รดเขาสักช่วงเย็นนะครับผมถ้าร้อนมากก็เช้าเย็นก็ได้นะครับผมแต่รอให้น้ำอากาศเขาระบายหน่อยก็ได้เพราะว่าเครื่องปลูกของเรามันเป็นพวก กาบมะพร้าวสับพวกนี้เขาก็จะ ระบายดีอยู่แล้วนะครับผมไม่เป็นอะไรเราจะมาขายของกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กล้วยไม้ไปปลูกรองเท้านารีนะ รองเท้านารีวันนี้มีมา3ตัวนะครับผมรองเท้านารีตัวนี้คือ รองเท้านารีหนวดพรามนะครับผมเป็นหนวดแบบ หนวดพรามสวยนะครับผมตรงนี้เลยกำละ420 บาทตัวนี้ก็มาแพงเหมือนกันกำหนึ่งบางต้นใหญ่อย่างนี้ก็จะได้ประมาณ 2-3 ต้น ต้นเล็กๆหน่อยก็จะได้ประมาณ 3-4 ยอดนะครับผมตรงนี้กำละ420 บาทรวมส่งนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็ตรองเท้านารีเหลืองตรังเซ็ตรองเท้านารีเหลืองตรังเดี๋ยวผมเทให้ดูว่าเซ็ตหนึ่งอ่ะมันได้กี่ต้นนะครับ ผมเทลงให้ดูเนาะ ก็จะลกๆนิดนึงครับผมเช้าหนึ่ง เหลืองตรังนะครับผมแต่วันนี้ผมจะจัดเซตโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่3กันอย่างเงี้ย เอาไปปลูกกัน นี่ ชุดหนึ่งนะครับผมเหลืองตรัง1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้น7ต้น8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ให้ไปเซตหนึ่ง20ต้นไปเลยครับผมวันนี้นะ ก็จะมียอดเล็กยอดใหญ่ผสมกันไปนะครับผม15ถึง20ยอดนะครับผม15 10ยอดไม้มาสวยครับผมไม้เมืองไทยนะครับผมแบบนี้ก็เรียก2ยอด นะฮะ800 บาทรวมส่งครับผมอันนี้ทั้งรองเท้านารี เหลืองตรังรองเท้านารีขาวสตูลนะครับผม เราให้ชุดแบบนี้ชุดละ800นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาจัดชุดไปปลูกสำหรับใครอยากได้ 3 in 1 รวมกันนะ 3 in 1 รวมกัน จะจัดชุดถูกๆไปให้นะครับเอาไปปลูก รองเท้านารีพวกนี้เขายอดถ้าปลูกมาแล้วครับผมแบบเนี้ย เอายกมากระถางเล็กมาให้กระถางหนึ่ง สวยๆนะ ถ้าปลูกมาแล้วถ้าปลูกติดรากเดินแล้วนะครับผมแบบเนี้ยเขาขายกันกระถางละประมาณ300อะครับผมอย่างต่ำไม่รวมค่าส่งนะแบบนี้นะครับผมเพราะมันเป็นรองเท้านารีที่หายากและสายพันธุ์มันเป็นสายพันธุ์แท้มาจากเมืองไทยเรามันไม่ได้ไปผสมสายพันธุ์มันเป็นไม้ป่ามาแท้นะครับผมถ้าเป็นยอดแบบนี้ถ้าปลูกรวมส่งกระถางมันไม่รวมส่งนะแบบเนี้ยประมาณ300ครับผมเนี่ยถ้าปลูกติดไปแล้วนะแต่ไม่ต้องไปเสียเวลาปลูก เดี๋ยวนี้วันนี้ผมจะจัดชุดรวมให้อันนี้1ชุด <coughs> ชุดรวมให้ไปถูกๆเอาไปปลูกใครอยากได้ 3 in 1 รวมกันนะ แล้วก็อันนี้ไปเลย1กรัม ชุดแบบนี้3อย่างนะครับผมมีรองเท้านารี หนวดพราหมณ์ รองเท้านารี ขาวพังงา หนวดพราหมณ์ขาวพังงาแล้วก็รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับผมเซตแบบนี้ผมขายแค่เซตละ900 บาท นะครับผมใคร เซตสุดคุ้มเซตนี้นะครับผมในคลิปนี้หลังคลิปนี้ดูให้จบคลิปมา นี้นะครับผมดูแล้วลูกค้าแคปเซตนี้900 บาทรวมส่งใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพาชมรองเท้านารีวิธีปลูกแบบง่ายๆนะครับผมแบบใจแบบชาวบ้านแบบง่ายๆเลยนะครับผมว่าปลูกกันแบบไหนนะครับผม ปลูกกันแบบไหนปลูกง่ายๆรดน้ำยังไงวิธีปุ๋ยส่วนปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยกล้วยไม้ก็จะเป็นสูตรเสมอ20 20 20นะครับผมเป็นปุ๋ยเกล็ดผสมกับน้ำและพ่นเขาก่อนอาทิตย์ละ1ครั้งไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ที่เป็นรากอากาศหรือว่าพวกรองเท้านารีนะครับผมพวกนี้เขาจะทำให้กล้วยไม้ฟื้นตัวเร็วและรากเดินเร็วนะครับผม ส่วนใครที่สนใจกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆหรือรองเท้านารีต่างๆทักไลน์แอดสอบถามมาที่เบอร์ 0959418988 ได้ตลอดเวลานะครับผมถ้าโทรมาดึกๆบางทีผมหลับก่อนอย่างเงี้ย ฝากข้อความไว้ในไลน์ก็ได้แอดไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมเราจัดส่งให้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมวันนี้ก็ยอมรับว่าจิตใจหดหู่เหมือนกันไม่อยากออกไปไหนดูข่าวแล้วมันก็ มันเกิดขึ้นจริงหรอล่ะฮะเราเห็นเหมือนตึกถล่มเหมือนแบบเราเคยแต่ดูในหนังเนาะที่แบบ ว่าโลกจะแตกอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้รู้สึกแบบว่าไม่อยากออกจากบ้านมันทำให้รู้สึกให้เราห่วงบ้านถ้าบอกพูดตรงๆพูดภาษาชาวบ้านคือถ้าอยากตายก็อยากตายที่บ้านประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับผมกับ กับภัยธรรมชาติครั้งนี้ และกำลังที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่าง อยู่รอดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็เตรียมตัวระมัดระวังนะครับผมกับ พายุที่กำลังจะมาอีกในประมาณพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เหมือนพายุฤดูร้อนก็จะเข้าภาคอีสานอีกเหมือนกันเพราะผมก็ไม่กล้าไปไหนเตรียมตัวที่จะตั้งมือรับ เพราะว่าหมาเยอะฮะ20 กว่าตัวเวลาฟ้าร้องทีมันก็จะวิ่งกรูกันเข้าบ้าน เพราะว่าเขาก็จะตกใจครับ เพราะว่าถ้าเราไม่
แต่เขาพวกเนี้ยอันนี้ก็คือเขาจะหนีเตลิดไปเลยเขามีหนีเตลิดเคยหนีเตลิด
ถึงเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย Season Change อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ภัยธรรมชาติก็
นะครับ ใช้ชีวิต
มีความสุขแต่ก็ระวังนะครับผมเวลาไปไหนมาไหนเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ